เป็นทุกคน เหมือนพระพุทธเจ้าท่านพูดว่าใครจะมีเงินทองมหาศาลเนี่ยนะเหมือนกับพระพุทธเจ้าใครจะมี ที่ท่านพูดคำสุภาษิตเป็นภาษาบาลีว่าอโรคยาปรมาลภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนั้นใครที่มีทรัพย์สินมากมายมหาศาลก็แล้วแต่นะนั่นแหละใครจะมีทรัพย์สินมากมายมหาศาลก็แล้วแต่นะก็หนีไม่พ้นกับความเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ความตายนะอะไม่เป็นไรจ้าเป็นโยมแม่น้องเดงจะร้องไห้ <laughs> นะคือลักษณะนี้แหละที่เราพูดถึงเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราเข้ามาบวชเรามาดูแลวัดเรามาอาศัยวัดต้องให้วัดนั้นได้อาศัยเราด้วยนะเหมือนกับเรามาดูแลเนี่ยดูแลหลวงพ่อบอกง่ายๆข่อยก็บ่อยากบวชหรอกข่อยบอกแค่นี้แหละอีหลีอาตมาเนี่ยอยากสึกพ่อตายเลยล่ะอีหลีเว้ามาอยู่นี่เว้าตั้งแต่ปุ่นบวชพรรษาแรกปุ่นนะจนพรรษานี่แหละ <laughs> จักปีแล้วเนี่ย <laughs> เอ๊ะนั่นแหละเออในส่วนนี้เราเพียงแค่ดูแลดูแลบิดาของเราผู้บังเกิดเกล้าอืมอะให้แล้วจ้าแม่น้องเลให้ <laughs> ไปหลงกดหากุญแจหลงกดซ่อน <laughs> ซ่อนคุณยาคือเขาเรียกว่าประมาณนั้น <laughs> ใช่ไหมคุณโยมไม้สิบปีละมั้งนึงไปเรื่อยๆบุญบวชมันมีเท่าไหร่ก็ไปเท่านั้นแหละคุณโยมอย่าไปคิดอะไรมากมายเหมือนกับคนเราเกิดขึ้นตั้งอยู่ต่อไปมันเป็นไปตามกาลเวลานะฮะใช่ไหมคุณโยมเบญจมาศนั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับวันนี้เนาะเราก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะอ่า เพราะว่า แม่น้องเลชอบอ่า ชอบเขาเรียกอะไรเขาเรียกเอ่อชอบคุณชอบเรียกคุณยาว่าหยาหยา อ่ะ ปลดแล้ว อ่า นะ นี่แหละอย่างญาติธรรมเรารู้จักกันมานานแล้วแหละอย่างน้อยๆสี่ปีแล้ว ทุกท่านเนี่ยแม่น้องเลก็สามปีกว่าแล้วจะสี่ปีแล้วแม่น้องเล นานแล้วนะไม่ใช่ว่าไม่นาน ตั้งแต่เออนี่แหละวิทยาธิธรรมทั้งหมดเลยอ่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้นะ ที่ ที่เราพูดถึงอ่าก็คือเรื่องการบวชของเรานี่แหละบวชเพื่อ นะ จะลงไว้นี่แหละซึ่งพุทธศาสนาแล้วก็ดูบิดามารดาของเราเนี่ย คนอื่นเขาจะว่ายังไงก็ช่างเถอะเขาจะว่าว่าเราบวชมาหากินก็ช่างคือ แต่เรานั้นน่ะ มาหากินนั่นน่ะมันหากินอยู่แน่นอนอยู่แล้วในกับพุทธศาสนาอย่างนี้แบบนี้เขาเรียกว่า อยู่เพื่อพุทธศาสนาไม่ใช่ว่าบวชหากินกับศาสนา ท่านโยมคุณท่านคุณโยมทุกท่านที่เข้าใจเขาก็เข้าใจแต่บางท่านไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจนะคุณโยม นะมันเป็นเรื่องศรัทธาเป็นเรื่องของศาสนาแค่นั้นแหละเออ ถ้าเรา ถ้าเราไปคิด เออ นั่นแหละ ถ้าเราคิดคนละ ถ้าเราเขาเรียกว่าถ้าเราคิดเอ่ออีกอย่างหนึ่งก็ อ่ามันคนละคนละอย่างกันเราต้องมองจุดหนึ่งอย่างนี้แหละประมาณนี้ถ้าคุณโยมเข้าใจก็นี่แหละก็ขออนุโมทนาบุญเนาะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอยุติการ live stream ไว้เพียงแค่นี้แหละ อ่ะ ก็ขออำนวยอวยพรเนาะ ก็ขอให้คุณโยมทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญ